ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากทุกท่านทุกคนนะครับ
พระเอกไปอีกครับ
มื้อนี้ก็มื้อเปิดวงเนาะครับพี่น้อง
แม่นก
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
ปาก ก้อยกินครับ
อันนี้แม่นกครับผมแม่นกฮอนแลนด์นะครับบินจากฮอนแลนด์เลยครับมาหาลูกหาเต้าทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
สวัสดีพี่เอกมา
<laughs> ครับมากินข้าว
ขับรถมาเร็ว
มากินข้าวห้อมฟ้ากินปลาห้อมกว้างกินกล้วยห้อมหวีกินปีห้อมกาบอาบน้ำสองวัน
เจ้าของบ้านผีจอปากพี่น้อง
ครับแม่นครับเป็นแม่ที่แบบว่าให้โดยไม่หวังผลครับเป็นแม่ที่แบบว่า
พี่เอกพี่เอกพี่พรมา
แม่นครับให้ลูกเต้าทุกคน
สั่นพี่พรมาบอกว่าพี่พรบอกให้มาว่า
ดูแลทีมงานเป็นลำเพิ่นครับผม
มาบอกครับ
สั่น
ครับผม
แล้วอยากหลายอยากโควิดหลาย
บ้านพี่จอบปาก สำเร็จลุล่วงได้ก็ย้อนพ่อแม่แม่แล้วก็แม่นกครับจึงเป็นรักเป็นเก้าให้ลูกครับที่เป็นรักเป็นเก้าให้ลูกเต้า
น้องแพ้ว่า พี่ระยาหายไว้
อ้วน
ที่ผี
เด้อ
ย้อนแม่นกครับ
จอบปาก
จ้า
ครับ
เสีย
หลายๆมันๆเด้อจ้า
อ้วนย้อนแม่นกครับ
เมื่อนี้ก็ได้ของอะไรอะไรแนวมาฝากลูกตอนเต้าเนาะครับ
พี่เอก พี่พรมาเดี๋ยวนี้ว่าสั่น
เป็น ไข่มดแดง เป็นก้อนมากินนะแม่ก้อนมากินข้าวก้อนเฮ้ย มากินข้าวมากินข้าวแซ่กละ
เบิ่งแม่พรแน่จ้าเอานี่กำลังแปลงร่างอยู่
ครับ แล้วก็ แม่กับของปลาแดกมาสู้ลูกสู้เต้ากินครับ มาผู้ไข่มดแดงเป็นไงพี่แซ่บปะ จวดปะ
อ้วนรู้แล้ว
แซ่บพากันปะ ครับนี่แหละพี่น้อง นะครับแม่มาให้กำลังใจลูกเต้านะครับเนาะ
แล้วกำลังแปลงร่าง
ครับเอาแม่ก็บอกกินน้ำลูกน้ำเต้าเนี่ย
ช่วงรับกับ จ้าจ้าจ้า
แล้วไปกินแล้ว
ถ้านั้นมากินข้าวปิ้งปิ้ง
ครับ
กินเพื่อจังหวัดแล้ว
ฮักลูกฮักเต้าทุกคนทุกคนครับผม
นะครับผม
อันนี้เฟซบุ๊กได้เนี่ยว่าเป็นยูทูบ
ป้าพรมากินข้าวน้ำลูกเด้อ
ครับผม
ครับกินข้าวน้ำลูกน้ำเต้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แม่กินเราบอกครับ
มื้อนี้ลูก
เอา
นะ
เบิ่งพวกมาได้ดีนะผู้ใดก็ได้
โอ้ยโอ้ย
เก็บไว้ดีๆแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
ไปหาลักก่อนเนี่ย
จะเฮ็ดให้เพื่อนเพิ่นเมียงเพิ่นตื่นเพิ่นท่วงเด้อ
<laughs> บอกคนไปชูดปากคือ
เด้แม่นบ่พอ
เสียไปเสียมา
ให้รู้ล่วงไปดีๆ
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็คือว่าลุล่วงด้วยดีนะครับ
ครับผม
ก็ดินฟ้าอากาศก็เป็นใจนะครับในการที่พาลูกพาหลานมาเปิดการเปิดงาน
ครับผม ในเวลาของเป็นอำเภอเข้ามา
เปิดปฐมฤกษ์ของเฮาแล้วนะครับเป็นเวลาของเพชรลำเพลินเมื่อถึงเวลาเราก็มา ทำตามหน้าที่
ครับผม
นะครับสิ่งที่บอกพี่บอกน้องไว้ว่า
ครับ
อย่างมือหนึ่งถึงแม้จะมีอุปสรรคแนวใดก็ตามที่ครับมีแต่ความอดกับความทน
ครับ ครับผม
และก็ความตั้งใจนะครับที่อยากบอกกับพี่น้อง
ครับ
แฟนคลับ FC ทั้งด้านหน้าเวทีสดๆนะครับก็สิไปหลายหม่องหลายบอน
ครับ ครับผม
ส่วนมือนี้พี่น้องที่เบิ่งการไล่สดนะครับ
แม่นครับ
ทั้งอยู่ต่างประเทศหรือว่าทางไกล
ครับ ครับ
ก็สิได้เบิ่งพบกันจนฮอดแจ้ง
ครับแม่นครับ
นะครับ ขอบคุณขอบคุณครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงและก็การซอยเหลือเพชรลำเพลินมาตั้งแต่วินาทีแรกเริ่มต้นตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้ครับพี่น้องครับเอาให้มีความสุขสุขสุขคนครับผม
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมอันนี้แหละพี่น้องครับ
ซ่องไผ่
เอาครับพี่น้อง นี่ครับของแม่นกเอามาให้สู่ลูกสู่เต้ากินครับเป็นผักหวาน
สวัสดีพี่อ้อยเอ้ยมาเปิดวงเด้อ
มีผักหวานปลา
พี่อ๋อยพี่อ๋อยเปิดวง
มีผักหวานแล้วก็มีปองปลาแดกครับพี่น้องปองปลาแดกแล้วก็
ที่อำเภอว่าปีปทุมเอ้ย
ใส่อะไรแนวครับทั้งเห็ดขอนขาวครับไปแต่แกงครับพี่น้อง
มาสามีมาเบิงภาพฝรั่งมาเบิงหมอลำ
แล้วก็ไข่มดแดงทั้งบักหอยทั้งปูทั้งกบ
วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
หน่อไม้หน่อมีมีหมดไปเถอะไป อาหารป่าบ้านเฮา
บ้าน ยังก่อน
ครับ หน่อไม้สมมุนครับพี่น้อง ครับ
บ้านแดง
โอ้ยมาหาลูกหาเต้าเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรนะ
ครับ
ตำบลหนองแสง
พี่อ้อยมาเหมาหมูฝอยไปให้ชัดเจนนะนี่
เอากินอยู่
สวัสดี
มาล่ำเด้อบ่ได้ให้มาขายปลาแดกมาขายอ่ะ
พี่ แม่น้องไอบี้พี่ยังก็ สวยๆนะ
คือทำหน้าปก
เป็นแม่ค้าคือบ่เศร้าล่ำ
ครับพี่น้อง
เมืองพ้นนะยังก่อ CK
กินข้าวครับพี่น้อง
E ยังก่อ KK ยังก่อ
จำได้ไหม
เตรียมนั่นหมดแล้วบ่
คือสวยแท้
มาให้กำลังใจ มารถตู้หนึ่ง
บองปลาแดกแซ่บครับ ฝีมืออีแม่ครับ
เป็นตะมวนพี่น้องเข้าเจ้าก็มาเบิ่งหมอลำ
ฝีมืออีแม่นกครับผม ให้มาให้ลูกให้เต้ากิน
เทพวันที่10ค่ะ
แซ่บเลยครับผม
JP นะคะ
ฮะ
ไอ้เบาย่างอุบล
สีเจ้าปาก
ครับผมสวัสดีครับผม มากินข้าวครับผม
ที่มาให้กำลังใจ
ครับผมขอบคุณครับผมมากินข้าวเด้อ
ตายอย่างเดียวเลย โอ้นักแข้งดี
ครับ FC เพิ่นมาจากทางไกลครับ
หมอลำหมอลำเปิดยากเปิดซ่า จะได้เปิด
ก้อยไข่มดแดงไหมพี่น้อง แต่ว่าเอา ไอ้โค กล้องก็อาจจะบ่นิ่งไปไหนแล้วพี่น้องเนาะ เอาขากล้องมาอยู่ดิแหละลืมตัวละ มันบ่ได้เอาขากล้องมาไหม พี่น้อง มาชมบรรยากาศนี่แหละครับเวทีเฮาก็มา ฮอดแล้วนะครับ
ไม่ได้กล้ากินแล้วยาก ยากได้ชุดว่าไรแม่เนี่ย พ่อกันพี่น้องทางกรุงเทพ บ่ได้ไล่ทางกัน เอาพี่น้องฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อขอให้กำลังแรงใจ
พี่น้อง เขาว่างกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อ ประหยัดบัตรคำ
เอาโอเคเผื่อจะไปทางช่อง YouTube บ้างก็ได้เข้าไปยามช่อง YouTube ไลฟ์
พี่น้อง
เฮ้พี่น้องเดี๋ยวไปพอกันทางช่อง YouTube เด้อคุณแม่มารี
ต้มปลาก้อยไข่มดแดงแล้วก็
สวัสดีค่ะเจอกันค่ะนะฮะพี่น้อง
บองปลาแดกครับ เดี๋ยว ลูกป้าชมบรรยากาศ ในงานนะครับพี่น้อง ไปพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศรอบงาน ครับอันนี้ งานดูเตียนใหญ่นะครับร่วมกันหลายคนครับพี่น้อง
แอน
ฮะ
พี่ตุ้ยมาเยี่ยมมายาม
เอาครับผมสวัสดีครับผมอันนี้
FC ประทายแหมจำได้บ่
FC ประไทยที่เขาไป
มือเขา
ครับ
ยกตู้แหม่ที่เรา
เปียวตู้แหม
โอ้
ขนน้ำขนในไม่เขากินน่ะ
ที่คนน้ำไปเฮาน่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณนะครับเด้ออันนี้
มื้อนี้ก็เมาน้ำแล้วมื้อนี้
วัน นี้ ขอบคุณพี่ตุ้ยด้วยนะคะเหมาน้ำป้าหน่อยด้วย
ครับผม
3,000
ครับ
3,000 บาทครับผม
บาทนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ให้ไอ้ลำลำรวยๆ
ครับผมแมน
กินยาได้บกโจกยาได้เบิดได้
ครับผมแมน
ไปใส่มีแต่คนหักคนหอม
เออหวยด้วยลอตเตอรี่
ถูกหวยรวยเบื่อ
ครับ
รวยเดี๋ยวรวยอีกสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
แมนครับ
เฮ็ดหยังบ่พอสิได้ก็ให้ได้
กินข้าวไปแล้วครับ
กินแล้วบ่ยากดอกไอ้บ่ยากดอก
เดี๋ยวคันบ่ท่านกินก็
ก็บอกให้ได้กินเห็ดยังอยู่แต่ดอก
ไป กินน้ำตู้ผมมา
นี่บ่ได้ว่าบอกให้ได้กินเห็ดยังอยู่ปาน
บ่ยากบ่ให้บ่ให้ยากบ่ให้ยาก
มาบัดสิมาเบิ่งหมอลำเพชรลำเพิ่น
มาแบบบ่ยาก
เดี๋ยวแต่หนาก็
เขาน้ำซ้ำปลาบ่
มาหนึ่ง
ได้ไปตีเด้อแต่หนา
ได้กินเนาะ
รถตู้
บ้านนึงถ้าจะได้ขึ้นรถ
ครับครับมาหลาย
ครับคุณแม่
ถ้าจะได้
ปานใดครับมาหลายปานใด
รถตู้หนึ่ง
โอ้รถตู้หนึ่งครับทางอำเภอปะไทยเนาะ
แมนแมน
โอ้ครับพี่น้องขอบคุณอันนี้คือพี่อย่างก่อนฮะ
พี่ตุ้ย
พี่ตุ๋ยจาก อำเภอปะไทยครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับโคราช
ไม่กำลังใจครับ
ครับ ไม่กำลังใจ
ขนส่ง
จาก
สวยนะ
อำเภอปะไทยนะพี่น้องเนาะครับเนาะอันนี้ผมพาพลจังหน่อยกันเลยครับเด้อ
โอเคครับครับผม
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นางเอกเขาเจ้ากำลังแต่งตนแต่งตัวอยู่พี่น้อง <laughs>
สวัสดีครับ
เขียนไหนมันคือคนไหนเขียนคือเรื่องไรเอาเขียนหน้าไหม <laughs> พระเอกปามี่
บ่อยากจงเขียวไว้ถ้ายำเข่าในตี
<laughs> ไปพยายามมากเนี่ยอยู่เห็นว่าอะไรเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอา เบาตัว
ไอ้เบ้าหยัง
เอามื้อนี้มื้อเป็นอะไรความรู้สึกมื้อเปิดวงมื้อนี้
มื้อนี้เป็นความรู้สึกจังไดตี
ตื่นเต้นว่าฮือว่าจังไดฮือซื่อๆอยู่ติคือยังก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ใส่ปรุงอยู่ติ
ซื่อๆอยู่
<laughs> เคยแล้วก็คือว่าแล้วเนาะพี่น้องผู้เพิ่นเคยไปนำการนำงานหมอลำวงการมาก่อนเนาะ ตู้ผมบ่หัวก็เข้าวงการบ่ทันได้
ถามว่าตื่นเต้นบ่มันบ่ตื่นเต้นแต่มันมีความห่วงมีความพะวงพะวงหยังตีพะวงแบบว่าย่านเฮ็ดออกมาบ่ดี
มันเป็นได แม่นบ่
แม่นย่านเฮ็ดออกมาบ่ดีย่านเฮ็ดออกมาบ่ถูกมกถูกแก่พ่อแม่พี่น้อง
ย่านผลงานเฮาบ่ แม่นครับถูกต้องเว้าถูกแม่นอยู่
นี่แหละแต่ถ้าใจตื่นเต้นมันบ่ตื่นเต้นดอก
แม่นบ่ อันตื่นเต้นมีแต่กบตอนนั้นเนาะแม่นบ่
<laughs> เฉียดกับเต้นดิ
ครับผม <laughs> เอาไปยังซั่นล่ะเนาะ อันนี้หาเบิ่งครับบรรยากาศต่อไปพี่น้องครับอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
ครับอันนี้พระเอก
เตอร์ปฏิมากรครับ
พระเอกเติ้ลเติ้ลใช่ไหม
<laughs> เติ้ล
พระเอกเติ้ลปฏิมากร
เพชรลำเพลินด้วย
เพชรลำเพลินลูกแม่หยังก็
ลูกแม่ดวง
ลูกแม่ดวงผู้อันเป็นเปลี่ยน FC ของเพชรลำเพลินคือกันแหละพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าฝากมาเลยมาให้เอ็ดดี้อยู่พอแล้วขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อขันเบิ่งคลิปนี้ก็ให้เจ้ารับทราบซะเด้อ
สิให้อยู่เด้อแม่แต่ว่าบ่แม่นตอนนี้
<laughs> จากบ้านฮักพระเอกเต้นปฏิมากรเนาะครับเนาะเอาบัดนี้เขาเจ้าก็จ้างหน้าผู้ทางผลพระเอกบาทก็ได้พี่น้อง กับนางเอกเพิ่นเอาบัดนี้หวนมาทางพี่แม่นผู้ใดนี่เนาะคือผู้งามใจเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ
ครับผม เอานี่พี่อิงอาย
ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ เพราะว่าจะได้ขึ้นละไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะ
ครับ ครับผมเป็นอะไรรู้ความรู้สึกตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ ตื่นเต้นอยู่จักหน่อยอยู่เพราะว่าเป็นการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกนะคะ
บ่เคยขึ้นเวทีใหญ่ติเด้
ยังไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่
ครับ
บ่เคยอยู่หมอลำหมู่ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะก็ตื่นเต้นจักหน่อยอยู่จักสิร้องเพลงเป็นจั่งใดพี่น้องให้กำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะ
ปกติเขาก็เป็นตำรับจริงเนาะ ครับผม
มันคนละฟีลค่ะพี่น้อง
ครับผม เอาครับผมนี่แหละนางเอกอิงไกครับผมแต่พอกันแท้แน่นอนครับวันนี้เปิดวงครับพี่น้องจวดจ้าดมานำกันสอดแจ้งจังฟังครับพี่น้อง เอาหัวมาทางพี่มันหยังเนาะบ่นี่เนาะมันหยังเนาะว่านางเอกวันท่องข่อย กินข้าวกับอะไรครับ
ทดสอบ check one two
โอ้คุณวันท่องเอิ้นขุนช้างไปกินข้าวแล้วพี่น้อง ได้อะไรกินเนาะแกงหวายเนาะครับเนาะ เอาบองปลาแดกแม่นกเพิ่นเอาบองปลาแดกมา
กิน
เด้กินไข่มดแดงบ่
ไม่
ที่ก้อยไหม อันก้อยไข่มดแดงไหม
เฮ็ดแล้วบ่
ครับคือโคเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยว รอบดึกไปกินน้ำกันนั่งอยู่ไส
แต่ว่ายัง แต่ว่าบ่ท่านก้อยก็ยังอยู่ครับในนั้นอยู่ในถัง
เดี๋ยวเดินสิย่างไปซิมนั่งอยู่ไส
ครับ นั่งอยู่นี่ครับเต้นใหญ่นะแม่พรครับทางแม่พรครับ
รอบดึกรอบดึก
ครับผมเป็นยังไงครับ
มากินแล้วบ่
นางเอกสาวแสนสวยจากของเพชรลำเพลินเราวันนี้เปิดวงวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้เหรอคะ
ครับผม
ก็เต็มที่ค่ะพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ ผู้ใดที่อยู่ไกลนะคะเดินทางมาให้กำลังใจหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มาไม่ได้นะคะก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้คือเก่านะคะราคาบัตรเท่ากับ120 กว่าบาทคือเก่า
ครับ
มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
ครับกินข้าวครับ
จะน้อยก็สิเตรียมตัว นะคะเจอกันหน้าเวทีนะคะ
ครับผมครับผมอันนี้ครับทางแต่งหน้าเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาทางลงครัวก็สิเป็นทางพุ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ไฟบ่ทันไปฮอดครับพี่น้องเป็นไงบ้างเตอ
แม่ฉันตาย
เอาครับ นี่ครับพี่น้องเวที แผนกแสงสีเสียง ฉากกำลังพากันประดับประดาอยู่ครับพี่น้องครับ เอา วันนี้ก็ ถือว่าเขาเป็นเทียแรกเทียใหม่เขาก็บ่ทันได้ แบบว่าบ่ทันได้ลงตัวปานใดเนาะครับก็จะ ล่าช้าในบางอย่างก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนั่นเด้อครับพี่น้อง ครับผม แล้วผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่พรครับแต่งหน้าครับพี่น้อง นี่เป็นฝ่ายแอดมินนะครับ ไปครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นแผนก เป็นผู้สวัสดีครับผม อันนี้คือผู้ สิมาเป็นเจ้าพิธีในการเปิดวงของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะพ่อผู้สนใจเนาะครับเนาะครับ ให้ได้รับเกียรติมา เป็น ผู้ผ้ากาวผ้าไหวออกยอคู่ในการทำการแสดงเนาะพ่อเนาะ ครับมื้อนี้เป็นจังไดเนี่ยพ่อ อวยพรให้ลูกให้เต้า
ก็รอแล้วรอแล้วรอลูกรอหลานล่ะลูกหลานยังบ่ทันได้พร้อม ปู่เพิ่นก็รออยู่นี่แหล้ว ครับผม รอตั้งแต่เวลา
กินข้าวไปครับพ่อ ปู่กินข้าวไปครับ
ยัง
โอ้ยังบ่ทันกินบ่ครับผมอันเพิ่นต้ม
หลวงพ่อย่อคู่แล้วพุ่นแล้วยังสิได้ไปกิน
อ๋อครับผมอ๋อย่อคู่แล้วเนาะ ครับ
มาเตรียมอิหยังเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งแต่ลูกหลานบริวารเท่านั้น
ครับผมครับครับ
จะมารับพรเท่านั้นล่ะ
ครับผมครับเอาเดี๋ยวผมพาเขาเจ้าไปเบิ่งทางคนก่อนนะพ่อเด้อครับ ครับนี่แหละครับพี่น้อง ก็ อันนี้ ก็สิเป็น ทาง หม่องเก็บชุดของแดนเซอร์นะครับพี่น้องน้องนั่งหางเครื่องห้องกับอยู่ใต้เวทีกันครับ หลายครับพี่น้องเอ้ย ยัง
สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
ฮะ
ทำไมไม่กลับกล้องหลังล่ะ
มันทำยังไง
ก็กดตรงไม่ได้มา
กดไม่ได้
นะครับ
อันนี้พ่อแดง
พ่อใหญ่คำแดงนะครับ
ครับผมโอ้ สู้ๆเด้อพ่อเด้อครับ ทุ่มเทครับพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ฮะ ได้ฉากอะไรใช่ไหม
สวยนะครับ
ครับพี่น้อง มัน ครับ แสงสีเสียงกำลังพากันติดตั้งตามนี่ครับพี่น้อง ผู้ที่มาแล้วก็
มานี่มาเบิ้งเพชรมองกลาง
บ่ให้เขาเจ้าเห็นทางหน้าเอาปะ ทำมาละ อันนี้ก็จะเป็นเต้นของนางเอกบีทัศนีนะครับ กำลังแต่งหน้าอยู่ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับ เป็นอะไรความรู้สึก เมื่อนี้เปิดวงมื่อนี้รู้สึกจังไหน
ฮะ ความรู้สึกมื้อนี้แม่นบ่เป็นสีตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ้เป็นสีตื่นเต้วตื่นเต้วอยู่เป็นบ่
แม่นตื่นเต้นเด้
ครับตื่นเต้นคือกันล่ะครับผม
แม่นบ่มีผู้ใด
นางเอกบีเพิ่นกำลังแต่งหน้าครับพี่น้อง
บ่ตื่นเต้นเด้
แม่นครับ
ลุ้นว่าพี่น้องสิมาหาหลายบ่ลุ้นว่าแบบว่าคนสิมาเบิ่งเฮาหลายบ่เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับเอาสู่ไปนำกันเฮามานี่ครับ
แม่นสู้ไปนำกันครับ
ครับผมมาจดจัดมอนเทนำกันครับพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับพี่บีกินข้าวยังครับ กินข้าวยังครับ
กินยัง
กินข้าวยังครับ
ข้าวเย็นยังค่ะ
ยังเหรอทำไมทั้ง
สวัสดีค่ะจ้า
ยัง
ทำไมอะไรยังไงคะกำลังขึ้นมา
อันนี้คืออัดคลิปไง
อัดคลิปเหรอ
ครับผมกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ครับนางเอกของเราครับผม
แม่ข่อยเอามาให้ย่างดีแล้ว
เอา ครับผมเป็นไงรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ไอเดีย
ก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs>
อ๋อก็ตื่นเต้น
แต่ว่ากับพยายามแบบควบคุมตัวเองให้ได้แบบที่สุดเพื่อโชว์ที่ดีนะคะ
ครับผม เราอย่าสั่นนะครับเราไม่ใช่เจ้ามือ
จ้ะ
<laughs> อันผู้จัดการเพิ่นครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมเอาสู้ๆครับผม เอาพี่น้องชมบรรยากาศต่อไป เอาไปยังไงน้องลาไดมอนด์ลิซี่ไก่ลูกป้าไหมไทย
ครับแต่งหน้าครับพี่น้อง โอ้ยเอาเปล่ามันแขนกับหน้าคนละสี
<laughs> เอาแจ้งสลาดเป็นยังไงมื้อนี้
ขออนุญาตแต่งหน้าครับพี่น้อง
ความมวลซืน
แน่นอนครับ
เอาบ่บอกจักหน่อยแน่จิ
อะไรครับ
บ่ฝากพ่อแม่พี่น้องแน่ให้กำลังใจได้ที่ล่ะ
เอาครับผมขอบคุณนะครับพี่น้อง
มาให้กำลังใจกันมื้อนี้
มาให้กำลังใจได้เด้อครับมาให้กำลังใจเฮาลูกหลานเพชรลำเพลิน
ครับ
อยู่มื้อนี้อยู่ไสไว้
บ้าน
ปีปทุม
แม่นครับอำเภอวาปีครับ
แดง บ้านแดงวาปีปทุมตำบลหนองแสงนะครับผมจังหวัดมหาสารคามครับผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องแต่ผู้ใดนี่อยู่ไกลหรือว่าสามารถมาได้เฮากับมีอะไรสดเปิดครับกลุ่มปิดครับผม
ครับผม ครับ
สดกลุ่มปิดบัตรราคา129 บาทเท่านั้นครับพี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณครับผมเอาเนี่ยเอาแจ้งนาซะละ ควรแล้วพระเอกเขาเจ้าเป็นไงเนาะเที่ยงก้มเขียนครับเขียนเนาะ
กำลังเขียนสคริปต์กำลังเรียนสคริปต์ครับ
โอ้กำลังเรียนสคริปต์
อัปเดตนะครับสคริปต์อัปเดตครับผม
โอเคครับผมบ่หลงตัวมื้อนี้
ผมก็หลงกับตามฉายาล่ะครับ คนเราบอกบ่ได้ครับเพราะว่าก็คือจังหัวล่ะซ้อมกันมาจากมือแล้ว
คัน
สมองตอนนี้
เอาสู่ต่อไป
ฝากไว้ก็เป็นสิ่ง
ครับผม เอาโอเคพระเอกไปเป็นไงครับพระเอกลิเกเงินล้านเราครับ
เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่งตัวแล้วขึ้นเวทีได้เลยครับตอนนี้
ครับผมจวดจัดรอจวดอย่างเดียว
ฝากซื้อบัตรด้วยนะครับ
ครับผม
EP นี้นะครับ EP เปิดวงนะครับจวด
จวดจ้าดแน่นอนนะครับ
ครับผม
จวดแจ้งจังกวาง
ครับ
เอาโอเคครับผมแต่งหน้าซะไม่ควรแล้ว ครับพี่น้อง ที่มาตรงไหน เอาเป็นยังไงมันก็ยังจังที่บ่เนี่ยเอาสา
เอากระดาษฟังเลยค่ะฟังว่าผู้เปิดที่ได้คืนเพิ่นจังได
โอ้ เฮ้ยแต่งตัวยังกันผู้สาวแบบน้ำมันน้ำคลองเดี๋ยววะ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น
เอาไปยังไงมื้อนี้มาร่วมงานกันทีแรกปีแรกฤดูกาลแรก
ปีแรกฤดูกาลแรกเอาพี่น้องค่ะโอ้
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
เอาอันจังมาแหละพี่น้องค่ะมันแบบตลกก็มีแต่ตลกแบบ วัยรุ่นตลกแบบว่าตลก ขึ้นไหมตลก
มาร่วมกัน
มาร่วมกันสร้างสรรค์มันก็แบบว่า อายุก็ไม่ได้ห่างกันหลายพี่น้องค่ะมันก็เลยแบบว่าจอย จอยกันได้
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเว้าอีหยังกันได้บ่มีการขัดบ่มีหยังกันใครมีมุกกันได้แม่ก็ใส่ใส่ใส่เอาผู้นั้นของผู้นั้นมาใส่ของผู้นี้มาใส่โคเล่โคเล่ใส่กันโอ้ยพี่น้องค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วไปเนาะ
ครับบ่ทันซื้อก็ซื้อซะเด้อจิ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยห้านนะใกล้แล้ว
ใกล้ยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วจิว่ามันใกล้ใกล้สิได้มาออกแล้วจิ เอาแทงตู้ซะเลยอย่างนั้นล่ะ
แต่งตัวก็
ครับ
จะไหนทักบอกจะได้
โอเคโอเค
มันก็เปิดไป
โอเค โอ้เป็นไงเนาะพระเอกไก่ พระเอกแซง ครับผม กินข้าวกินน้ำไปแล้วล่ะ
กินแต่ข้าวแต่ว่าน้ำบ่ได้กินอยู่
ว่าทานเขาเจ้าต้มปลาอยู่ ต้มปลาไปเอามากิน เออ เอานี่แหละครับพี่น้องพระเอกไก่กำลังแต่งหน้าอยู่ครับกับพระเอกเชียงเอา แยกสายอยู่นำกันเต้นนี่ครับ เอาถือว่าถามอะไรหรอกเขาเขียนปากอยู่ <laughs> กลับมาถือว่าถามดอก เอาไปไหนเนาะ
สวัสดีครับ
คอนวอยไอ้หยังซื้อหยังเกาะ
เน่งครับ
เออไอ้เน่งครับผม
ครับผม
คอนวอยจาก ไสของอุดร
อุดรครับ
ครับจากจังหวัดอุดรครับ อันไอ้เน่งครับผมเรามา ร่วมเป็นคอนวอยกับทีมพ่อแดง แซ่บว่ากินข้าว
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
แซ่บครับ
เมื่อยบ่
ก็เห็นร่างกายนี่ดี
ภูมิใจเล่นบ่
ผมเลย
ถ้ามาผมเห็นหมู่เจ้าเฮ็ดหยังเหมือนขึ้นยังแกล้งมาเมื่อเช้านี่มั้ย จนมาตั้งมื้อนี้อีกเนาะ
บ่ขึ้นก็เลิกตี 2เกือบตี 3ครับ
โอ้เกือบตี 3ครับก็สิเป็น
เช้ามากับเที่ยงนำตัวนำเที่ยงครับ
นำเที่ยงเล่นบ่
ครับ ถ้า
แทบจะไม่ได้นอน
ถ้ามาฮอดแต่4 โมงครับ
โอ้
แต่เบิ่งสถานการณ์มาก็จะเฮ็ดตั้งเร็ว
อ๋อ
ว่าซั่นแล้วแต่โดนแล้วครับ
เด้
นำเที่ยงครับมันเลยสายนิดหน่อย
โอ้ เอาถือว่าบ่เป็นหยังถือว่าเฮาเฮ็ดใหม่เนาะ
ครับ
เฮากำลังสร้างตัวใหม่
เพิ่งบ่เคยเฮ็ดไหนมาก่อน
ครับผม เป็นเทื่อแรกเนาะ
ครับอีกบ่กี่เดือนก็ชิน
ครับเอาสู้ไปนำกันตัว
ครับผม
ทุกอย่างให้ก็อยู่นำกันคือเอาล่ะแต่เฮาเนาะ
ครับ
หาแบ่งปันกัน
ครับ
ครับผมเอากินก๋วยเตี๋ยวไส้ไปบ่ก่อนแล้วบัดนี้
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม ครับอันนี้ก็สิเป็นแผนกก๋วยเตี๋ยวซึ่งเพิ่นเหมาให้นะครับพี่น้อง ครับ เอาอันนี้ก็สิเป็นทางของ แผนกก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง เอา ไปบัดนี้พี่น้อง รอกลับขึ้นก่อนบัดนี้ ครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมา ผู้มาบ่ได้ก็รีบซื้อบัตรเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อรีบซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด บัตรราคา129 บาทนะครับบ่แพงครับพี่น้อง ถือว่าซอยลูกซอยหลานเนาะครับเนาะ เอา ตั้งหน้างานก็120นะครับหน้างานครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนนำกัน สายเพชรลำเพลิน ครับ อันนี้แอ๊ดดี้ก็จะไปกินข้าวซะก่อนครับกินข้าวบ่ได้กี่คำหรอกครับก็เลยเศร้ากินเกือกข้าเขา ครับ พี่เบียร์ไปกับผมไหมล่ะ ไปไงก็แต่ว่า
ครับผม
ครับเอานี่ครับมาพอกันแล้วครับพี่น้อง
เป็นเพลง
ครับแม่นกครับผมครับ
ทีมงาน
เบียร์ครับทีมงาน
เอ็ดดี้ผีเจาะปาก
ครับผม อันคันรถกับคัน
ครับ
ทุ่นคนไปยังไง
พอรุ่นก็น่าจะไปกับแม่ครับ อะไรพูดผิดตรงไหน
แม่ไปด้วยแม่กลับบ้านนะ
เอาละ
ไม่ไปไม่ได้ไม่ไปด้วยแม่กลับบ้านดิ
ก็เดี๋ยวดูแม่ก็ไปด้วยนะแม่นกอีกทีหนึงครับว่า แม่จะเป็นไง
ครับ ไม่ผมถ่ายคลิปเฉย
เดี๋ยวดูคุณแม่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวแม่นกเดี๋ยวจะวันนี้ก็เดี๋ยวพาแม่นก
เดี๋ยวแม่นกไป
แล้วก็
เคย
ไปถึง
ป้อนอาหารน้ำกันมวนๆป้อนน้ำมันน้ำลูกน้ำเต้ามวน
พาลูกไปไหนแม่ ไปกรุงเทพไปเที่ยวกทม
สายอ่อนสายอ่อน
แม่ครับโอ้
เออ
โอ้โห
บอกแล้วใหญ่กว่าแม่ในกันแม่ใหญ่
ไปซื้อเสื้อในมาใส่เลยปิงปิง เอาครับพี่น้อง
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
ครับงานในรอบ
ส่วน หลังห่างครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้มานะครับขึ้น ใช้ชีวิตแบบเวทีหมอลำนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
ครับผมแม่นครับ
วันนี้ก็มาสายหน่อยครับ
ครับ
พ่อก็หน้างอนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาสายไม่มีใครช่วยขึ้นห้าง แต่ว่า รถเสียครับรถเสียแม่มายังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับผมจึงไปบอก
รถเสียซ่อมแอนดี้ขับไปหานะครับเห็นฝากระโปรงเงือกขึ้นรู้เลยว่ารถเสีย ฝากระโปรงแม่ ฝากระโปรงเงือกขึ้น
กินข้าวยังพี่เบียร์
ก็ได้ครับ
กินข้าวยังพี่เบียร์
ฮะ
กินข้าวยัง
ยังครับยัง
เดี๋ยวเฮากินพร้อมกันก็ได้ครับ
แม่ตอนนี้ก็นะครับให้ ลองเพลงเชฟตับครับพุ่ง มันจะขึ้นนะครับผม
เอาพี่น้องพอกันเนี่ยแล้วครับจบแบบเท่ๆเวอร์ชันของเบียร์ทานตาราเพชรลำเพลินนะครับพี่
ร้องด้วยน้องข้าวเจ้าครับ
ครับผม
วันนี้น้องข้าวเจ้าขึ้นด้วย
ครับเป็นคู่กันนะครับเนาะ
ข้างๆขวามือนี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับ
ใครครับผม
ป๋าผมเอง
ป๋าใครนะป๋าอะไร
ป๋าผมเอง
โอ้ เป็นเสียแล้ววะเนี่ย
เป็นเสียครับ เสียพรครับ
เสียพร
วันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าทาง ป๋าพรชัยหรือว่าทางอาจารย์พรชัยนะครับมีผลงานเพลงหนาวิธี
ครับผม
เป็นเพลงแหล่นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ต้อง
โอ้ย
คอยติดตามเราดูนะครับเอาตอนนี้ก็ครับ
จีน่าจีน่า
เต็นท์ใหญ่ครับ
ครับแม่นครับพากันอยู่เต็นท์ใหญ่ครับพี่น้องเต็นท์ส่วนกลาง
ที่แม่เนาะ
ครับผม
แม่
เป็นเต็นท์ส่วนกลาง
ครับคุณนะครับแม่นะครับ
ครับแม่กำลังแต่งหน้าครับพี่น้อง
นะครับ แต่ง
แต่งหน้าครับแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ครับพี่น้อง เอาครับเอาไปเลยไอ้ซักไปเทมา
ผมไปอันตักหลอกไปเป็น
โอ้ยหลอกเพื่อน
ลูกก็ไม่ได้เล่นตลกหรอกค่ะ
เพื่อน
เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง คลิปหน้าก็จั่งแต่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าใหม่เนาะครับเนาะ ครับผม ภูมิใจหลายครับพี่น้องที่แม่นกจากฮอนแลนด์ครับ บินจากฮอนแลนด์มายามลูกยามเต้าทีมงานเพชรลำเพลินครับพี่น้อง ภูมิใจมากๆ ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ